Miss Sexy Thailand สองพันยี่สิบสาม ยกทัพ ยี่สิบสี่ สาวงามอวดหุ่นเป๊ะสุดแซ่บในรอบเก็บตัวชุดว่ายน้ำ เรียกได้ว่าแซ่บเด็ดเผ็ดร้อนกันอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ จะพาคุณผู้ชมมากันที่กองประกวดเวที Miss Sexy Thailand สองพันยี่สิบสาม โดยได้ยกทัพเหล่าสาวงามทั้ง ยี่สิบสี่ คนค่ะ เข้าร่วมเก็บตัวที่โรงแรมดีแอร์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งสาวงามทั้ง ยี่สิบสี่ คนค่ะ จะได้เข้าร่วมกิจกรรมมากมายค่ะ โดยมีการถ่ายแบบร่วมกับแบรนด์ดังค่ะอย่างมาเซล่าค่ะธนินบอดี้โลชั่นและมาเซล่า Bath Shower Gel ค่ะ ซึ่งสาวงามแต่ละคนค่ะจะได้สวมใส่ชุดว่ายน้ำจากแบรนด์ House of จิลาในรอบเก็บตัวชุดว่ายน้ำนี้ค่ะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยล่ะค่ะ สาวงามทั้ง ยี่สิบสี่ คนค่ะ ได้อวดหุ่นสวยเป๊ะให้เหล่าคณะกรรมการได้ยลโฉมกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีทีมซุปเปอร์โค้ชค่ะนำโดยเอมมี่แม็กซิม โอลิฟโตเกียวเนยกรอบค่ะ และก้องธเนศที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินการประกวดครั้งนี้ ภายในงานค่ะยังได้รับเกียรติจากคุณนุ้ยสุวิมลค่ะ ผู้บริหารแบรนด์มาเซล่าค่ะน็อตกริตตินค่ะ ผู้อำนวยการกองประกวด Miss Sexy Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พร้อมด้วยเครื่องดื่มมี Energy Drink ค่ะ ที่มาพร้อมเหล่าหนุ่มหล่อมิสเตอร์มี และสำหรับรอบตัดสินค่ะจะมีขึ้นในวันที่ สี่ เมษายนนี้ค่ะณ Space Plus อาร์ ซี เอ โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถตามติดขอบเวที Miss Sexy Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ได้ทุกช่องทางโซเชียลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี รวมถึง TikTok ค่ะ เราไปฟังทางกองประกวด Miss Sexy Thailand สองพันยี่สิบสาม พูดถึงการเก็บตัวของเหล่าผู้เข้าประกวดในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ก็เก็บตัวชุดว่ายน้ำครั้งนี้นะฮะก็วันจริงอ่ะเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราก็จะมีแคมเปญในแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นแคมเปญของอ่าช่างภาพชื่อโจอิมเมจก็จะถ่ายแคมเปญเราเป็นแคมเปญ Luxury Sexy Sport นะฮะก็โหถ่ายกันจนแบบว่าจนถึงแบบแดดตกไปหมดเลยแล้วแบบร้อนมากแต่ทุกคนแบบว่าก็สู้กันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จริงๆเราเรามี guest สามสามคนด้วยกันก็มีน้องคินน้องมีนน้องก้องถ่ายร่วมกับสาวๆนะฮะ แล้วก็วันวันนี้นะฮะก็จะเป็นในรอบของแฟชั่นโชว์ชุดว่ายน้ำก็จะเป็นไฮไลท์หน่อยแล้วก็เริ่มถ่ายตั้งแต่แบบว่าภาพนิ่งนะฮะแล้วก็คลิปต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนเวที แล้วก็จะเป็นแฟชั่นโชว์ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดราตรีด้วยกันครับคอนเซ็ปต์จริงๆอ่ะเราวางมาตั้งแต่วันออดิชั่นแล้ว ซึ่งโค้ชเนี่ยเขาก็เป็นคนเลือกกันนะฮะก็คอนเซ็ปต์ของเราก็จะเป็น Luxury Sexy Sport นะฮะซึ่งในแต่ละแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีทีมด้วยกันแปด แปดคนด้วยกัน ก็วันนี้อย่างง่ายๆจะเห็นได้ชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะแบ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของเขา สาม แบบก็คือ Luxury Sexy Sport ฮะ
ดูน้องๆแต่ละคนก็เต็มที่มากนะคะ ก็ถ้าถ้าย้อนไปถึงวัยเราก็คือ เอาจริงๆน้องแม่ทำไมน้องเบามากเลย
คือจะบอกว่าเอาจริงๆคือด้วยความที่แบบว่าเอมมี่แบบว่าเนาะคือช่วงที่แบบว่าตอนประกวดมันมัน มันมันอะไรนะ
ปีเอมมี่คือ top rate เลยนะคนแรกด้วย
อ๋อมีแบบพวกอึอีอาแบบเนี้ยกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็แต่มันถูกถูกค่ะถูกคอนเซปต์เพราะว่ามันมันจะมีคำว่า
อืม
Luxury อยู่ ดังนั้นก็
อือฮึ
ก็น้องๆทุกคนทำได้ดีค่ะ ก็มันก็จะมีคนที่เขาเหมาะที่จะเป็น Luxury อีกคนนึงก็จะเหมาะกับการที่เป็น
อ่า
Sport บางคนก็จะเหมาะกับการเป็นอ่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แยกคอนเซปต์ได้ได้ได้ตรงค่ะอืมอยากเห็นอยากเห็นความคิด
อ่า เซ็กซี่ อืม
อยากเห็นทัศนคติค่ะ เพราะอย่างที่เอมมี่บอกไงว่า คำว่าคำว่าเซ็กซี่อ่ะมันมันจะมีแต่แบบแก้ผ้าอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามยุคตามตามสมัยที่เราอยู่ด้วยนะปัจจุบัน
อ่า
การที่เราจะเซ็กซี่ยังไงให้มันมีคุณค่ามากขึ้น คือเราเคยเอางี้
อืม
เราเคยเป็นคนที่ถูกถูกด่ามาก่อน ดังนั้นน้องๆที่จะขึ้นมาใหม่ต้องไม่โดนด่าเหมือนเราเอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะจริงๆโอลิฟก็อยากเห็นคนที่โอลิฟคอมเมนต์ไปว่าเขาบอกจะลดความอ้วนบอกว่าจะผอมลงก็อยากจะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน
จริงๆผู้หญิงทุกคนต่อให้อ้วนมากๆก็เซ็กซี่ได้ ทุกคนมีความเซ็กซี่ใน
อืม
way ของตัวเอง แต่อันนี้คือเวทีประกวดค่ะ
อืม
ไม่ได้บูลลี่นะ
อืม
อันนี้คือ
อืม
คือ พูดตามความจริงคือเราไม่ได้บูลลี่
ความจริงเลยลูก
เพราะอันนี้มันคือเวทีประกวด มันไม่ได้เวมันไม่ได้เป็นอะไรที่เรามานั่งถ่ายคอนเทนต์มันไม่ใช่อะค่ะ ก็ก็เลยอยากให้น้องเข้าใจนิดนึง ไม่ได้เข้าข้างโอลิฟนะแต่เรากำลังจะจะทำให้ให้เวทีมัน
อืม น้องดีที่สุด
smooth ที่สุดค่ะ
อ่าฮะ คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือคนคนอ้วนคนผอมไม่ผิดนะฮะแต่มันคือเวทีประกวด
ใช่ไม่
นะฮะทุกคนต้องทำให้ดีที่สุด เท่าที่ในชีวิตของคนหนึ่งจะทำได้อะไรเงี้ยเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ชนะใจตัวเองในการที่แบบทำให้เราแบบว่ารูปร่างดีหุ่นดีถามว่ามันดีกับตัวเองไหมมันก็ดีกับตัวเองเพราะสิ่งที่โอลิพูดเอมมี่พูดเนี่ยก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะน็อตน็อตเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่โอเคแล้วครับไฮไลท์พิเศษเนี่ยก็จะบอกแล้วไงฮะว่าเป็นชุดว่ายน้ำนะฮะแล้วก็เป็นชุดว่ายน้ำในแต่ละคอนเซปต์ด้วยกันนะฮะก็มี Luxury Sexy Sport นะฮะแล้วก็อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยก็มีน้องเซียนน้องวาเลนเนี่ยก็อย่างเมื่อวานนะฮะก็ได้รับรางวัล Best Cosplay มาก็ทุกคนก็ตั้งใจกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็วันนี้ก็ต้องมาดูเขาว่าสองคนเนี่ยจะมีจะจะทำไฮไลท์อะไรบนเวที
มานั่งมาแยกอะค่ะว่าอันนี้จะเป็น Luxury นะเป็นเซ็กซี่นะเป็นสปอร์ตนะไม่มีค่ะ
อ่า
ของพวกเราคือรวมคำเดียวเลยเป็น Maxim ก็คือต้องเซ็กซี่
แม็กซิม อ่า
ฉันก็เอาจัดเต็มเลยสิคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยอาจช่วงนั้นจะโดนด่า
แค่นั้น
แต่ว่าตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าทุกอย่างมันแยกเป็นคอนเซปต์ของของแต่ละบุคลิกภาพของแต่ละคน
ใช่
ดังนั้นเอมมี่มองว่ามันเจ๋งมัน cool มากแล้ว
ฮะก็เดือนมีนาคมเนี่ยฮะก็จะเป็นกิจกรรมของสาวๆนะฮะอาจจะเป็นแบบว่ากิจกรรมการซ้อมเต้นเพื่อจะเอาการเต้นครั้งนี้มาไปอยู่บนเวทีแล้วรอบของ final เรามีกิจกรรมไลฟ์ของ Cosplay นะฮะแล้วก็อาจจะมี ซี เอช อาร์ หนึ่งครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้ทุกคนได้มองว่าสาวๆเซ็กซี่ทุกๆคนแบบเนี้ยก็เขามีจิตใจอีกส่วนหนึ่งที่แบบว่าอยากจะช่วยเหลือสังคมคืออะไรอะไรให้กับสังคมนะฮะแล้วก็ไปเจอกันนะฮะรอบ final นะฮะวันที่สี่เมษายนนะฮะที่ Space Plus เวลาบ่ายโมงตรงนะฮะติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Miss Sexy Thailand